สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดูอัปเดตของสัญญาที่ สี่หก กันนะครับซึ่งสัญญาที่ขีด สี่หก เนี่ยจะเริ่มต้นจากสถานีสระบุรีนะครับยาวไปจนถึง นู่นเลยครับ ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางเลยครับแต่ว่าในสัญญาเขาจะบอกว่า จากสระบุรีถึงพระแก้วนะครับผมเนี่ยครับจุดเริ่มต้นสัญญาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม หลังจากนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ฝั่งขวาไปก่อนนะครับ พอถึงบริเวณนอกเมืองนะครับ ก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เดินทางไปอยู่ฝั่งขวาอยู่ครับตอนนี้ ช่วงบริเวณนะครับอยู่บริเวณในเมืองนะครับของตัวสัญญาที่ สี่หก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้พื้นที่ก็ยังไม่ได้มีการปรับนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับจะมีการปรับพื้นที่ตรงบริเวณที่ออกไป นอกเมืองนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนข้างไปฝั่งซ้ายแล้วครับ นี่แหละครับจะเริ่มมีความคืบหน้าตรงบริเวณตรงนี้ครับผมที่เป็น barrier เมื่อกี้นะครับ เขาก็เริ่มปรับพื้นที่มาถึงบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำงานเสาเข็มแล้วครับตรงจุดนี้ ก็จะทำยาวเรื่อยๆไปจนถึงนู่นเลยครับตัวสะพานเลี่ยงเมืองนะครับหมายเลขสามหกสองที่จะอยู่ข้างหน้านะครับเลยเสาแรงสูงตรงนั้นไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับเริ่มทำทางบริการแล้วก็เคลียร์หน้าดินเพื่อ สำหรับทำเสาเข็มต่อไปนะครับตอนนี้ พอข้ามสะพานมานะครับตอนนี้ก็มีการทำทางบริการไว้อยู่นะครับก็จะเริ่ม มีงานเสาเข็มประมาณช่วงกลางๆนะครับ ที่เกือบจะถึงสถานีบ้านปอกแปลกนะครับถึงจะเริ่มมีการเจาะนะครับแต่ว่าช่วงตรงนี้ก็คือ มีแค่การเคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็ทำทางไว้บริการไว้เฉยๆนะครับนู่นแหละครับ พอเลยวัดข้างหน้าไปนะครับอยู่ตรงบริเวณวัดตรงนั้นนะครับถึง มีการทำเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับจะมีความคืบหน้าทุกท่านเนี่ยครับอยู่ข้างๆวัดตรงนี้ครับ ตอนตรงบริเวณนี้ก็คือตอนนี้ก็เสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะตัดหัวเสาเข็มนะครับแล้วก็ทำ footing ต่อไปนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้นะครับได้ทั้งหมดประมาณหก ถึงเจ็ดหลุมแล้วครับตรงนี้ ในอนาคตก็ตัดหัวเสาเข็มเสร็จแล้วก็ ต้องทำฐาน footing ต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เริ่มมีความคืบหน้านะครับ ลองมาจาก สถานีบ้านภาชีนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เริ่มเข้าพื้นที่เหมือนกันครับผมแล้วก็มีการ ทำงานเสาเข็มนะครับก็ทำไปเรื่อยเลยครับจนเกือบจะถึงตรงบริเวณ หน้าทางเข้าสถานีบ้านปอกแป๊กเลยครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับตอนนี้เขาก็กำลัง เร่งทำงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์หน้าดินไปจนถึงเนี่ยครับเกือบจะถึงสถานีบ้านปอกแป๊กเลยครับ พอทุกท่านเห็นตัว บ้านพักพนักงานสามหลังตรงนี้แล้วนะครับก็จะถือว่าเดินทางเข้าที่สถานีบ้านปอกแป๊กแล้วครับ ซึ่ง รถที่เราขี่ตอนนี้เขาจะไม่จอดนะครับเขาจะผ่านเลยอันนี้มันเป็นรถเร็วนะครับผม พอเลยสถานีบ้านป๊อกแป๊กมาแล้วนะครับก็จะเริ่มมีความคืบหน้านะครับตรงบริเวณที่มีต้นจามจุรีอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นจะเริ่มเห็นการเคลียร์พื้นที่อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีการเคลียร์กัน อย่างเห็นได้ชัดแล้วครับบริเวณตรงนี้นะครับ ช่วงออกจากสถานีบ้านป๊อกแป๊กมานะครับ ก็มีการเคลียร์หน้าดินไว้นะครับแล้วก็ทำทางบริการไว้เนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็ นำหินกรวดนะครับลงมาบดอัดนะครับเพื่อที่จะทำให้ทางมัน แข็งขึ้นนะครับเวลาทำงานในช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งรถอุปกรณ์อะไรต่างๆมันมีน้ำหนักเยอะนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำทางบริการไว้ดีๆก็จะทำให้เวลาทำงานก็จะเกิดการติดลมนะครับทำงานไม่สะดวกแล้วก็อาจจะทำให้ทำงานล่าช้านะครับ ก็เลยทำให้ผู้รับเหมาต้องทำทางบริการไว้แบบนี้ไปยาวๆเลยครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงก็จะยังอยู่ฝั่ง ซ้ายอยู่นะครับ ก็จะเปลี่ยนฝั่งตรงนู้นเลยครับตรงถึงสถานีหนองสีดาเลยครับถึงจะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งขวานะครับทุกท่าน การทำงานช่วงหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับผมเห็นไหมครับน้ำก็เต็มนะครับเกลื่อนนองอย่างนี้เลยนะครับทำงานก็ค่อนข้างยากนะครับเลอะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับเริ่มมีการทำงานเสาเข็มนะครับทุกท่าน ก็จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มเข้าพื้นที่ทำเสาเข็มแล้วเห็นไหมครับมีทั้งโครงเหล็กนะครับแล้วก็รถอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มต่างๆนะครับ ก็รอดูความคืบหน้าต่อไปนะครับหลังจากนี้ตอนนี้ก็กำลังรันช่วงนี้อย่างเต็มสูบครับผม เริ่มเข้าพื้นที่มาทำงานเสาเข็มเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเดินทางถึงสถานี ตัวหนองสีดาแล้วนะครับ พอไปถึงจุดทางโค้งตรงนั้นแหละครับก็จะเป็นสถานีหนองสีดานะครับตอนนี้ก็ สำหรับช่วงบ้านป๊อกแป๊กนะครับมาถึงสถานีหนองสีดาเนี่ยก็จะเริ่มมีการทำงานเสาเข็มอยู่สองจุดนะครับ จุดที่ผ่านมาก็เป็นจุดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ จุดที่สองก็ที่เรามองเห็นกันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับผม นี่ครับเขาก็เริ่มมีการเข้ามาทำงานเสาเข็มอยู่ตรงนี้อยู่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับช่วงป๊อกแป๊กนะครับมาถึงหนองสีดาก็จะมีงานเสาเข็มอยู่ ประมาณสองจุดตรงนี้ครับผมก็ถือว่ารันกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเริ่มเท่าที่สังเกตเห็นจากการเคลียร์พื้นที่นะครับ พอรถไฟเริ่มเข้าโค้งตรงนี้ก็จะถือว่า เริ่มจะเข้าสู่สถานีหนองสีดาแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงก็ จะทำการเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งขวาแล้วนะครับทีนี้ ก็คือลักษณะของทางก็คือมันจะค่อมรถไฟทางไกลเดิมนี่แหละครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ ฝั่งขวาแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ ทีนี้นะครับก็จะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งขวาแล้วครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะอยู่ขวาอย่างนี้ไปจนถึงป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งซ้ายรอบนึงนะครับพอถึงสถานีบ้านดอนกลางนะครับ ส่วนเส้นทางที่ออกจากหนองสีดาตอนนี้ก็เริ่มรันงานเสาเข็มแบบเต็มสูบเหมือนกันครับทุกท่านถ้าจะสังเกตจากอุปกรณ์ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่ามี รถอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับรถเข้ามาทำงานอยู่หลายคันเลยครับ ครอบคลุมพื้นที่เกือบจะเป็นกิโลเลยนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ กำลังเร่งงานกันอย่างมากเลยครับทุกท่าน ผู้รับเหมาเข้าพื้นที่กันแบบเต็มสูบเลยครับ ก็ช่วงจาก หนองสีดานะครับไปหนองแซงก็จะเป็นทางยกระดับนะครับ ถ้าตามแบบเดิมนะครับที่เคยจะก่อสร้างนะครับ ช่วงที่จะไปเข้าหนองแสงเนี่ย มันจะค่อยๆเป็นทางยกระดับที่ลดระดับลงเป็นระดับดินนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ มีการร้องขอให้เปลี่ยนแบบนะครับก็อาจจะ สร้างเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นว่าชาวบ้านมีการร้องเรียนให้เปลี่ยนเป็นทางยกระดับนะครับ ก็ต้องรอดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ ยังไม่ทราบความคืบหน้าเลยครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะเว้นพื้นที่ว่างไว้อย่างนี้นะครับช่วง หนองแซงนะครับช่วงจากหนองสีดาถึงหนองแซงแล้วก็จากช่วงหนองแซงไปหนองกรวยนะครับประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ก็คือตามแบบเดิมก็คือเขาจะทำเป็นระดับดินนะครับแต่ทีนี้พอมีการร้องเรียนก็ เหมือนอาจจะต้องขอทำการเปลี่ยนแบบหรือเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างนะครับจากระดับดินเป็นทางยกระดับนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่ทราบผล เลยครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการ ปรับเปลี่ยนหรืออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทุกท่านฟังนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับ ข่าวการอัปเดตอะไรมากขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะถึงสถานีหนองแซงนะครับถ้าเป็นทางระดับดินก็จะผ่านตรงเนี้ยครับหน้าเทศบาลตรงนี้เลยครับผม อยู่ตรงขวามืออย่างนี้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นระดับดินไปต่อเรื่อยๆอย่างนี้อีกนะครับ ก็จะยาวไปจนถึงเกือบจะถึงตัวสถานีหนองกรวยเลยแหละครับทุกท่านถึงจะเปลี่ยนเป็นยกระดับอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกอแบบเร็วๆให้ทุกท่านดูแบบนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่า ตรงบริเวณนี้มันก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ นอกเหนือจากการวางหลักเขตเวนคืนแค่นั้นเองนะครับ เขาก็ยังไม่ได้มีการเข้ามาในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เอาความเร็วระดับปกติที่เรานั่งรถไฟเดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อกันก่อนนะครับ ก็เลย รีให้แบบเร็วๆอย่างนี้ไปเลยครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้ตัดออกนะครับ ก็จะทำให้ทุกท่านเห็นถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนพอจะไปถึงความเร็วปกติก็ถึงจะหยุดลงนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เดินทางเข้าที่หนองกรวยแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็จะสังเกตว่าตอนพอมาถึงจุดที่เป็นทางยกระดับเนี่ยเขาก็เริ่มมีการ มาเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับ แต่ว่าช่วง เดินทางเข้าหนองกรวยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีงานเสาเข็มเข้ามานะครับ ก็จะยังเป็นพื้นที่ว่างอยู่นะครับ มีแค่การเคลียร์หน้าดินไว้เฉยนะครับ แต่ว่าช่วงออกจากหนองกรวยเนี่ยเดินทางไปชุมทางบ้านภาชี อันนี้ก็คือ ค่อนข้างมีการทำงานเสาเข็มอยู่ครับทุกท่าน เพราะว่า ช่วงบ้านภาชีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงเดินทางเข้าและช่วง ออกจากภาชีก็คือมีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้รับเหมานี่ลุมทั้งสองทางเลยครับ ผมเข้าใจว่าสำนักงานเขาก็น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูแล้ว เขาเริ่ม ทำเสาเข็มทั้งสองทางนะครับ ถ้า ท่านสังเกตก็คือจะสังเกตได้ว่าบ้านภาชีเนี่ย จะมีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่า อย่างงานเสาเข็มงาน footing ก็คือเอาตอนนี้ยังไม่ถึง footing นะครับ หมายถึงว่างานเสาตอกเสาเข็มอะไรพวกนี้ก็เสร็จก่อนคนอื่นนะครับ ก็คือขุดหลุมพร้อมรอตัด หัวเสาเข็มออกพร้อมที่จะทำ footing ก่อนคนอื่นเลยครับทุกท่าน แล้วก็ เริ่มมีรถอุปกรณ์อะไรต่างๆ เข้ามาทำงานเยอะกว่าจุดๆอื่นๆนะครับ เนี่ยครับจุดที่เราวิ่งผ่านตอนนี้ก็คือเขาก็ทำงานเสาเข็มเสร็จหลายหลุมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็แบคโฮก็กำลังขุดทำร่องสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะทำเป็นฐาน footing ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ผมเพิ่งพูดยังไม่ขาดคำเมื่อกี้นะครับ ก็เจอความคืบหน้าเลยครับ ก็อย่างว่านะครับ ช่วงภาชีเนี่ยก็จะมีความคืบหน้ามากที่สุดแล้วครับ จริงๆ สถานีชุมทางบ้านภาชีเนี่ยเป็นสถานีสำคัญนะครับทุกท่าน ก็คือเป็นเส้นทางรถไฟที่ไปภาคเหนือนะครับ แล้วก็ไปภาคอีสานนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับทางแยกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็คือรถไฟที่ไปสายเหนือก็ จะเข้าไปแยกเมื่อกี้นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะ นะครับ ส่วนถ้าตรงไปอย่างนี้ก็คือเข้ากรุงเทพนะครับทุกท่าน พอผ่านตรงทางโค้งไปภาคเหนือเมื่อกี้มานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้จุดนี้ก็ มีการเข้ามาทำงานเสาเข็มแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ารถอุปกรณ์เนี่ยเข้ามาหลายคันเลยครับ ก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเดินทางเข้าที่สถานี บ้านภาชีเลยครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ เริ่มมีรถอุปกรณ์หลายตัวเริ่มเข้ามา เร่งทำงานกันเยอะเลยครับ ก็คือสัญญาเนี้ยตอนนี้เขาเขาเริ่มเร่งแล้วนะครับทุกท่าน ถ้าใครจะบอกว่าไม่ได้ทำงานเนี่ยไม่ใช่นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยช่วงเดือนเนี้ย ก็คือตอนนี้ผู้รับเหมาก็คือเร่งงานอย่างหนักเลยครับ ไปวันไหนก็คือเห็นตลอดนะครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้ก็คืออาณาบริเวณที่จะเดินทางเข้าสถานีบ้านภาชีนะครับ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่แถวแถวต้นจามจุรีตรงนั้นนะครับตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลังเคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็กำลังทยอย เข้ามาทำงานเสาเข็มแล้วครับ นี่ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับตอนนี้ก็คือข้างหลัง รถขนน้ำมันไปนะครับตอนนี้เห็นไหมครับตอนนี้ผู้รับเหมากำลังทำงานเสาเข็มอยู่นะครับ อันนั้นนะครับอันนั้นคือรถอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ความคืบหน้ามันเข้ามาในตัว สถานีชุมทางบ้านภาชีแล้วทุกท่านโดยแนวเขตก็จะอยู่ตามแนวต้นจามจุรีไปแล้วครับทุกท่าน ตอนนี้เขาก็เริ่มดำเนินการมาถึงตรงนี้แล้วครับเข้ามาในสถานีแล้วครับแล้วก็ในอนาคตเข้าใจว่าก็ น่าจะทำไปเรื่อยเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อ กับจุดที่ ข้ามสะพานหมายเลขสามสิบสามไปนะครับตอนนี้ บริเวณตรงนี้นะครับเท่าที่ผมมองผ่านผมก็เริ่มเห็นการเคลียร์หน้าดินแล้วครับ เริ่มมีการเคลียร์อาณาเขตชัดเจนแล้วครับแล้วก็เริ่มมีการขนหิน บริเวณที่กองใหญ่ๆนะครับก่อนจะถึงสะพานหมายเลขสามสิบสามออกเหมือนกันครับทุกท่าน ก็แสดงว่าในไม่ช้านะครับหลังจากนี้เขาก็จะเริ่ม เข้ามาทำงานเสาเข็มบริเวณช่วงนี้แล้วครับ เนี่ยครับกองหินกองใหญ่ๆที่ผมพูดถึงนะครับตอนนี้เห็นไหมครับเขาตักทำการตักออกหมดแล้วครับเหลือกองเล็กๆแค่นี้ครับผมในอนาคตก็น่าจะทำการเคลียร์ออกอีกนะครับย้ายที่แล้วครับ ตอนนี้ก็ในไม่ช้าก็จะเริ่มเข้าพื้นที่เพื่อที่จะมาทำ เสาเข็มบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้าตรงนั้นที่เรามองเห็นสะพานนะครับก็จะเป็นสะพานถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับ โดยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกข้ามตรงนี้ไปแล้วครับ พอข้ามสะพานตรงนี้มาทุกท่าน ตรงนี้แหละจะเริ่มเห็นความคืบหน้า ค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มมีการทำงานเสาเข็มกันแบบเต็มสูบเลยครับช่วงจะเดินทางที่ จะไปสถานีพระแก้วนะครับตรงจุดนี้แหละที่ผมพูดถึงว่าเขาทำงาน เสาเข็มเสร็จก่อนคนอื่นนะครับทุกท่าน ได้หลายหลุมแล้วครับ แต่ว่าก็คือยังไม่ได้ทำ footing ขึ้นนะครับตรงนี้แต่ว่างานเสาเข็มก็คือเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับหลุมก็จะเรียงกันหลายหลุมเลยครับทุกท่าน ตรงนี้คือเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ก็เหลือแค่ทำ footing ต่อไปนะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดแรกๆเลยครับที่เสร็จก่อนคนอื่นนะครับในตัวสัญญาที่ สี่ขีดหก นะครับ ตอนนี้จุดนี้เขาก็เริ่มเข้ามาพื้นที่กันเยอะนะครับเริ่มดำเนินงานเสาเข็มกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดก่อนเดินทางถึงสถานีพระแก้วนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้รถอุปกรณ์ก็ เข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการเคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็กำลังทำงานเสาเข็มอยู่ครับทุกท่าน ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าช่วงเดือนกันยายนนะครับต้นเดือนกันยายนนะครับทุกท่าน ก็ผมว่านะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับก็น่าจะเห็นเสาต่อหม้อขึ้นสักตัวแล้วครับ นี่ครับตรงนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีพระแก้วแล้วครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขากำลังดำเนินการเจาะเสาเข็มนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำการเจาะเสาเข็มนะครับเห็นไหมครับรถอุปกรณ์ก็ประมาณ สองสาม คันนะครับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าที่สถานีพระแก้วแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับตรงที่เป็นลานปูน อยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับก็จะเป็นสถานีพระแก้วนะครับตรงที่ มีรถไฟนะครับกำลังจอดอยู่เนาะแต่ว่า รถเราก็จะผ่านเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้จอดนะครับเพราะรถเราเป็น รถเร็วนะครับก็จะทำการผ่านสถานีนี้ไปเลยนะครับจะไปจอดอีกทีก็คือ สถานีพระนครศรีอยุธยานู่นนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางตรงมาเลยครับออกจากพระแก้วตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มี การเคลียร์พื้นที่นะครับช่วงบริเวณออกจากสถานีพระแก้วนะครับก็จะเริ่มมีการทำงานอีกทีนึงนะครับตรง ข้ามคลองพระแก้วไปแล้วนะครับทุกท่านตรงนั้นก็จะมี รถขุดเจาะเสาเข็มอยู่ประมาณคันสองคันนะครับอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับตรงนี้ก็คือคลองพระแก้วนะครับเรากำลังจะข้ามนะครับ พอข้ามคลองพระแก้วตรงนี้ไปนะครับถึงจะเริ่มมี การทำงานเสาเข็มอยู่นะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับมีรถอุปกรณ์อยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีงานเสาเข็มอยู่แค่บริเวณตรงนี้แหละครับหลังจากนี้ พอเลยจุดนี้ไปหลังจากนี้นะครับ ก็ ยังไม่ได้มีงานเสาเข็มเพิ่มนะครับมีแค่ นำรถแบ็คโฮนะครับแล้วก็ทำทางบริการไว้เฉยนะครับรถแบ็คโฮก็ทำการเคลียร์หน้าดิน แล้วก็เคลียร์พื้นที่ที่จะทำงานเสาเข็มต่อไปนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าแต่ว่าเขาทำงาน ทำทางบริการเนี่ยยาวไปจนถึงสถานีป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางเลยครับทุกท่าน แต่ว่าเสารถอุปกรณ์ทำเสาเข็มก็คือยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ มีแค่ทำตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับแบ็คโฮกำลังมาเคลียร์พื้นที่บริเวณที่จะทำเสาเข็มในอนาคตไว้นะครับ ที่เราผ่านมากันเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ หลังจากนี้นะครับ แต่ว่าตรงนั้นก็คือมันยังไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดสัญญาโดยตรงนะครับ เนี่ยครับรถแบ็คโฮกำลัง เคลียร์จุดที่เขาจะทำเสาเข็มในอนาคตไว้รอผู้รับเหมาเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ตรงข้างหน้าที่เป็นพุ่มต้นไม้ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ ทุกท่าน โดยที่สัญญาก็จะยังไม่ได้สิ้นสุดตรงนั้นนะครับ จะสิ้นสุดอีกทีตรง ข้ามฝั่งมานะครับ หลังจากนี้รถไฟจะเปลี่ยนฝั่งนะครับ มาอยู่ฝั่ง ซ้ายมือแล้วครับทุกท่าน จุดสิ้นสุดสัญญาก็จะอยู่ข้างหน้าบริเวณเส้นทางที่มันสุดนะครับ ตอนนี้ตรงช่วงบริเวณนี้ก็จะเริ่มมีการเข้ามาในพื้นที่มาทำงานเสาเข็มแล้วนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีรถประมาณ สามสี่ คันนะครับ มาดำเนินการอยู่นะครับทุกท่าน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เนี่ยครับจุดสิ้นสุดสัญญาก็จะอยู่ตรงนี้พอดีครับผมขอบคุณครับ